เมื่อเราชอบใคร เราอยากเจอหน้าเขาบ่อยๆ ในเวลาที่เขาดูดี เพราะอยากเห็นความสวยความหล่อของเขา นั่นคือความหลง แต่ถ้าเรารักใคร เราจะกลัวการไม่ได้ไปอยู่ข้างๆเขา ในเวลาที่เขาทุกข์ เขาเศร้า เขาอ่อนแอ นั่นคือความรัก ความรักคือความรู้สึกที่ห่วงใย อยากดูแล อยากช่วยเหลือ อยากไปอยู่ข้างๆ แม้จะตัดความรู้สึกลุ่มหลง หรือความใคร่ออกไปแล้วก็ตาม คนที่รักคนที่เปลือกนอกมีมากมายในสังคม จะมีคนที่รักเราจริงผ่านมาสักกี่คน ใครที่บอกว่ารักเรา แล้วพยายามจะเปลี่ยนเรา ดึงเราให้เป็นไปตามทางของเขา แสดงว่าเขาไม่ได้รักเราจริง เขารักตัวเองมากกว่า คนที่พร้อมจะอยู่กับเรา โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต คนที่พร้อมจะเดินหน้า คนที่พร้อมจะถอยหลังไปกับเรา คนที่ไม่ยอมให้เราเดินตามหลัง แต่ให้เดินเคียงข้าง คนที่ไม่บังคับให้เราทำอะไรในแบบที่เราไม่ชอบ คนที่ไว้ใจ ให้อภัย ให้โอกาส ซื่อสัตย์ และให้เกียรติเรา นั่นแหละคือคนที่รักเราจริง